Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาดูนะฮะรายการกรีฑาเยาวชนโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ทราบว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับบิวภูริพลบุญสอนของเรา ก็คว้าเหรียญเงินมานะครับในการวิ่ง 100 เมตรชายเยาวชนโลกนะครับและก็เข้าเป็นที่2เรียกว่าสร้างความตื่นเต้นทีเดียวนะครับเป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับและวันนี้เองครับก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับโดยบิวภูริพลบุญสอนของเรานะครับนำทีมลมกดชายนะครับ4คูณ100 เมตรนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบนะครับทีมผลัด4คูณ100 เมตรชายนะครับก็เร่งสปีดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกรีฑาเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน20 ปี การแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลกนะครับครั้งนี้นะครับที่กรุงลิมาประเทศเปรูนะครับทีมวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรชายในรอบแรกนะครับต่อไปด้วยไม้1ครับเบิร์ตครับวีรยุทธ์แดนขนบนะครับ ไม้2ครับเบสสราวุธนวลศรีไม้3ครับตาต้านะครับชุติทัศน์นะครับพฤกษ์สุรนันท์นะครับและก็ไม้ที่4ครับเทพบิวนะครับภูริพลบุญสอนนะครับ ที่เพิ่งคว้าเหรียญเงินในการแข่งขัน100 เมตรมานะครับ โดยทีมไทยนะครับอยู่ในฮีทที่3นะครับลู่ที่8โดยจะคัดเอาอันดับที่1ของแต่ละฮีทนะครับบวกกับทีมที่ทำเวลาดีที่สุดอีก4ทีมรวมเป็น8ทีมนะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับก็อย่างที่ทราบครับผลปรากฏว่าทีมลมกดไทยนะครับเร่งสปีดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1ทำสถิติ 39.56 วินาทีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จส่วนอันดับ2นะฮะสหราชอาณาจักรนะครับทำเวลา 39.75 วินาทีและอันดับ3คือเยอรมันนะครับทำเวลาได้ 40.06 วินาที โดยการเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับจะชิงชัยในช่วงเช้าวันที่1กันยายน 2567 เวลา 05.55 น.ตามเวลาในประเทศไทย และสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือที่ทีมลมกดไทยนะครับ สามารถเร่งสปีดเข้าเป็นระดับหนึ่งแล้วก็ทำสถิติ 39.56 วินาทีเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเป็นสถิติใหม่ครับ เพราะว่าสถิติเดิมนะครับนะเป็นทีมฟรานซ์นะครับหรือเป็นทีมฝรั่งเศสนะครับที่เคยทำไว้ก็คือ 39.73 วินาทีนะครับนี่ขนาดรอบรองนะครับนะทีมชาติไทยก็ทำลายสถิติ4คูณ100 เมตรชาย เยาวชนชิงแชมป์โลกนะครับก็ทำสถิติใหม่ขึ้นมานะครับอยู่ที่ 39.56 วินาที ทำลายสถิตินะครับของฝรั่งเศสนะที่ทำไว้คือ 39.73 วินาทีนะครับผมนะฮะก็ต้องมาลุ้นนะฮะในรอบชิงชนะเลิศนะครับว่าทีมลมกดไทยเนี่ยนะฮะจะสามารถทำลายสถิติ ที่ตัวเองทำไว้ในรอบรองนี้หรือไม่ หรือจะมีทีมไหนอีกนะครับที่จะทำลายผมว่าทำลายแน่นอน ตอนนี้ก็คือทีมลมกดไทยเนี่ยทำลายสถิติของทีมฝรั่งเศสที่เคยทำไว้ 39.73 วินาที รอบรองนะครับเรียกว่าทีมลมกดไทยกดสปีดไปนะฮะเข้าเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเวลา 39.56 วินาที ก็แสดงว่าทุกฮีทที่แข่งเนี่ย ทีมชาติไทย มีเวลาดีที่สุดจริงเพราะว่าเวลานี้ก็คือณปัจจุบันทีมลมกด4คูณ100 เมตรชายเนี่ย ทำลายสถิติ นะครับดังนั้นใน8ทีมที่จะชิงนะฮะ ตอนนี้ทีมชาติไทยนะครับดังเลยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของสถิติใหม่ โอ้โหนะครับดังนั้นในรอบชิงนะครับซึ่งตรงเวลาในประเทศไทยก็คือ ตี 5:55 นาทีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่า8ทีมที่เข้าชิงเนี่ย ประเทศไทยจะลุ้นเหรียญอะไร แต่ตอนนี้ทีมไทยนะครับเป็นเจ้าของสถิติใหม่ 39.56 วินาที โอ้โหนะฮะก็อย่าให้มีการผิดพลาดนะ อย่าให้มีการผิดพลาดส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือวิ่งผลัด4คูณ400 เมตรนะครับผมนะครับลงในช่วงแรกนะครับทีมลมกดไทยอันประกอบไปด้วยนะครับไม้หนึ่งนนทวัฒน์ภักดีวิจิตรนะครับไม้สองนะครับ ออโต้นะครับคุณพัฒน์ไกรจันทร์นะครับแล้วก็ไม้สามบุ๊กนะครับนำโชคภูแพงนะครับแล้วก็ไม้สี่นะครับบาสพีรพัฒน์พลจรนะครับ โดยทีมไทยอยู่ในฮีทที่2ลู่ที่6นะครับโดยจะคัดเอาทีมอันดับ1ถึง2นะครับแต่ละฮีทนะครับบวกกับทีมที่ทำเวลาดีที่สุด2ทีมรวมทั้งหมดเป็น8ทีมนะครับแล้วก็เพื่อผ่านเข้าไปรอบชิงชนะเลิศนะครับ ผลปรากฏว่านะครับลมกดไทยนะครับ4คูณ400 เมตรนะครับก็พยายามเร่งสปีดเต็มที่แล้วนะครับเข้าเป็นอันดับ7นะครับซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายนะครับด้วยเวลา 18.81 วินาที นะครับไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อันนี้กรณีนะครับการวิ่งผลัด4คูณ400 เมตรชายนะครับก็เอาเป็นว่า ลมกรดไทยก็ตกรอบไปนะครับ ก็ได้เข้าชิงก็คือวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรชายอย่างที่ทราบนะครับ นี่นะครับก็ให้กำลังใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจทีมลมกรดชาย4คูณ100 เมตรครับมีโอกาสในการลุ้นเหรียญนะครับย้ำอีกทีนะครับว่า4คูณ100 เมตรชายนะครับ ในรอบรองนะครับทีมชาติไทยเนี่ย สร้างสถิติใหม่ขึ้นมา วิ่งเข้าที่1ด้วยเวลา 39.56 วินาที อย่างที่ทราบครับเพราะว่า น้องบิวเราเนี่ยเป็นไม้สุดท้ายนะครับเรียกว่าเร่งสปีดแล้วก็นี่คือขนาดผ่อนนะครับเพราะว่า บิวภูริพลเราเนี่ยครับมีการชำเลืองไปดูคู่แข่ง 2-3 ครั้ง แล้วก็ประคองตัวเองเข้า ยังสร้างสถิติใหม่ครับ ถ้าบิวตั้งใจวิ่งโดยไม่ต้องมองเนี่ยผมว่าการเข้าชิงเนี่ย น่าจะมีสถิติใหม่เพิ่มขึ้นอีกแน่นอน ผมเชื่อว่าทีมไทยทำลายสถิติที่ตัวเองทำไว้ในรอบรองแน่นอน นะครับก็สู้ๆนะครับผมนะฮะโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ